คิวของฝ้ายเองก็เต็มแล้ว เต็มแล้ว 150 คนนะคะ แล้วก็แฟนๆก็บอกว่าเปิดให้อีกนิดนึงได้ไหม ตอนนี้ฝ้ายกำลังดูคิวดูอะไรให้อยู่นะคะ ก็คิดว่าน่าจะเปิดเพิ่มอีกสัก 30-50 คนนะคะ ก็อาจจะไม่เกินนี้ด้วยเราต้องถ่ายทำกันแล้วด้วยนะคะ ก็พยายามจะ คืนความสุขให้กับแฟนๆ แล้วก็ลูกค้าทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่คอยสนับสนุนขันทองสตูดิโอ
อันนี้คือที่หัวแล้ว85,000
ใช่ค่ะ
150หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
ว้า
หมดแล้วหมดแล้ว
ว
แล้วก็กำลังจะเปิดเพิ่ม
ใช่ค่ะ
โอ้
แต่ว่าฝ้ายคงเปิดเพิ่มได้ไม่เท่า
รอบแรก
รอบแรก เพราะว่าช่วงเดือนนี้เราต้องถ่ายทำกันแล้ว
ค่ะแต่ต้องบอกแบบนี้ว่ามันเป็นค่าฝีมือเราเนาะเดี๋ยวผมจะบอกเออราคาอะไรเงี้ย
ก็เขียนว่าเป็น artist design เลย ก็เหมือนแบบเวลาที่ จริงๆแล้วฝ้ายก็รู้สึกว่า มันก็เป็นค่าวิชาชีพ
ใช่
อ่า
งานเรา
เป็นคืนความสุขให้กับแฟนๆ แล้วฝ้ายก็จะมี box set ให้กับ แฟนๆ กลับไปด้วย มีทั้งหมวก เสื้อ กระเป๋าโพลารอยด์เราถ่ายรูปคู่กันค่ะ
อ๋อ คือได้ของด้วยอ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วก็ฝ้ายจะถ่ายเก็บไว้ภาพนึง ให้แฟนๆ ภาพนึง เป็นภาพความทรงจำ
โอ้ แล้วแฟนๆที่แบบเขาอยากมาตัดด้วยเขาบอกว่าไงมาคะเท่าที่ได้ฟังแบบว่าเออพี่ฝ้ายตัดสวยตัดดีหรือยังไงเอ่ย
เขาบอกว่าเห็นไปเห็นนะเขาบอกว่าปกติอ่ะ เขาจะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง แต่พอเวลาตัดออกไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือครอบครัวเขาบอกว่าเขาไม่เคยคิดเลยว่าเขาสามารถทำสไตล์นี้ได้แล้วมันก็เหมาะกับเขาไม่รู้สึกอ่านแล้ว
โอ้
ความเป็นช่างมันก็เลยรู้สึกว่า happy จังเลย รู้สึกดีใจดีใจมากๆใช่ค่ะ
ใจฟู
มี
ใช่
โอ้
บางคนแบบขอร้องให้เราไปเปิดเยอะกว่านี้
มีแต่ว่า ด้วยเวลามันได้แค่นี้จริงๆค่ะ
ค่ะแล้วร้านเป็นไงคะไปได้สวยไหมคะแบบว่าเปิดมา
ไป ดีค่ะดีค่ะ
ลูกค้าเยอะไหมเอ่ย
เยอะค่ะ เยอะค่ะ
โอ้แล้วฝ้ายมีเวลาเข้าร้านเหรอคะยังไงเอ่ย
มีค่ะฝ้ายก็จะแบ่งคิวระหว่างถ่ายทำแล้วก็เข้าร้าน เพราะว่าฝ้ายรู้สึกว่าฝ้ายไม่ได้ซีเรียสตรงนี้เลย เพราะว่าฝ้ายมีบุคคลคุณภาพค
ดูแล
อยช่วยเหลือกันอยู่ตลอด แล้วก็รู้สึกว่าวางใจได้ แล้วฝ้ายก็รู้สึกว่าคนที่ฝ้ายเลือกมาเป็นคนที่มีคุณภาพ แน่นอน
และอย่างวันหนึ่ง
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้ห่วง
เราตัดได้ประมาณกี่ ถ้าแบบแบ่งคิวไหมเข้าไปตัด
อย่างล่าสุดที่ฝ้ายตัดก็มี4หัว6หัวต่อวันอะไรอย่างเงี้ย
ดูแลอย่างดี
ดูแลอย่างดีค่ะ ห้อง VIP ทั้งห้องเป็นของคนเดียว
ชื่อร้านหลายคนอาจจะพวกพี่อาจจะรู้แล้วเนาะแต่หลายคนอาจจะแบบเอ๊ะชื่อร้านทำไมไม่ชื่อฝ้ายอ่ะฝากบอกหน่อย
อ๋อขันทองสตูดิโอเหรอคะขันทองก็คือนามสกุลของแม่ใหญ่ที่ฝ้ายเคารพนั่นเอง
แม่ใหญ่ก็คือคุณย่า
ก็คือตอนนี้ไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์แล้ว เพราะฉะนั้นนามสกุลของแม่ใหญ่ก็ถือว่าเป็นเครื่องเตือนใจ แล้วก็เป็นกำลังใจในแต่ละวันของฝ้ายให้เดินในเส้นทางที่ถูกที่ควรค่ะก็ยังยึดถือคำสอนของแม่ใหญ่
เชื่อไหมคะว่า
ในทุกๆวัน
แม่ใหญ่ทำให้มันปังแม่ใหญ่ช่วยหนุนเนี่ยโอเปิดมาอะไรเงี้ยร้านดีเลย
เป็นหลานสาวคนเดียวเป็นหลานสาวคนโต
อ๋อ
ก็ฝ้ายก็เชื่อค่ะว่าแม่คอยมองฝ้ายอยู่แล้วคอยให้กำลังใจไม่เคยหายไปไหนนะคะ ก็สิ่งที่ฝ้ายทำได้ก็คือ อยู่ในคำสอนของแม่ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองไม่ทำให้ใครเดือดร้อน สิ่งที่แม่ใหญ่สอนไว้ก็คือ ไม่ผิดศีลธรรมไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนันเพราะสามสิ่งนี้ก็คือฝ้ายยึดถือมาตลอด แล้วก็เป็นขวัญและกำลังใจให้ฝ้ายเพราะฉะนั้นขันทองสตูดิโอก็เลยมาจากนามสกุลของแม่ใหญ่
มีเช็คดวงไหมคะปีนี้ฝ้ายพีรยาปังมาก
เออเราจะปังขึ้นไปอีกไหม
หนูไม่ได้เช็คเลยอ่ะหนูแค่
ราศี หนูเกิดปีอะไรเอ่ยคะ มะเมียมะม้าชวดใช่ปะ
เมียมา
มาเมียมาว่าฉลูขานเถาะ
เมียมาแม่
มันอาจจะชงดีอะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยละกา
จอ
ปีจอ
ถ้าเราเกิดปีอะไรลูก
ปี
ปีเถาะ
ปีทอง
จอ
ปีจอปีจอหน้าปีจอ
แต่ว่าเราเชื่อตัวเรา ปังเสมออ่ะ
ใช่เพราะฝ้ายรู้สึกว่าฝ้ายดูแลคนที่บ้านหรือบุพการีดี
อ่ากตัญญูกตัญญู
ดูแลตัวเองดีแล้วก็
ก็ส่งให้มันดีขึ้นไปอีก
ไม่ได้ทำร้ายใครไม่ได้
อืม
ว่าร้ายใครแล้วก็ อยู่ในร่องในรอยอะฝ้ายว่าฝ้ายไม่ได้ทำให้ใคร
แสดงว่าปีนี้
มันก็น่าจะเป็นผลดีกับฝ้ายเองด้วย
ดีอยู่แล้ว
แสดงว่าปีนี้ก็เหมือนชงดีมากกว่านะเพราะว่าเถาะ
ปีจอใช่ไหม
ชงด้วยปีนี้
ชงนิดๆแหละ
ชงนิดเดียว
ชงนิด
ปีจอ
นิดนึงนิดนึง
นึง ผสมนิดเดียว
ไม่
ไม่รับไม่รับรับแต่สิ่งดีๆเออ
ไม่รับเออ ว่าเป็นชงดี
อ่า แล้วธุรกิจจะทำอะไรต่ออีกไหมคะ
เออ
ตอนนี้ทุกคนเบรกอยู่ค่ะฝ้ายอยากทำคาเฟ่นะคะทุกคนไปประกาศไว้ก่อน
จริงเหรอ
เฮ้ย
แต่ว่า
เพื่อนแบบ
ทุกคนใจวัว
ผู้จัดการใส่นะทำไมอ่ะ
ผู้จัดการใจวัว
ทำไมคนรอบข้างใส่หน้าหมดเลย
ฝ้ายทำหลายอย่างมากเลยค่ะฟาเบลเอนเตอร์เทนเมนต์
มาทำผม
มิลเลียนแม็กร้านทำผม
เสื้อผ้าก็มีเออ
เสื้อใช่ค่ะถ้าคาเฟ่อีกฝ้ายว่าไม่น่าจะได้นอนแล้ว
อ่ะอย่างนี้ป้ายเล็งที่ไหนคาเฟ่เล็งที่ไหน
มีลิงก์ทำเดย์ไว้ยังคะ
ยังเลยค่ะแค่มี plan เฉยๆ
จะเป็นขันทองคาเฟ่ ดีไหม
ว่าก็น่าสนใจนะคะน่าสนใจ
ถามเพื่อนถาม
ได้ชื่อร้านซะแล้ว
ถามเพื่อน
มาซื้อร้านแล้วเออแต่ว่าก็ happy
happy ค่ะ happy ค่ะ
ค่ะ อันนี้ฝ้ายด้วยความฮอตของฝ้ายเนาะมันมีคนมาตามอะไรอย่างงี้ยังมีคนมาตามฝ้ายอยู่ไหมแบบซาแซงนั่นแหละอะไรเงี้ยมีไหมเอ่ย
มีไหมคะ ยังมี
ถ้าเป็นแฟนคลับของฝ้ายเองฝ้ายว่าเขาค่อนข้างให้เกียรติศิลปิน แล้วก็เคารพซึ่งกันและกัน
ทิ้ง space อย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะบางทีเขาฝ้ายเข้าใจในความรักที่เป็นแฟนมีให้แต่พอเวลาที่เราเตือนเราบอกกันอ่ะเขาก็จะเคารพ ในตัวศิลปินเคารพตัวเอง เพราะฉะนั้นตั้งแต่เคยประกาศไปก่อนหน้านู้นก็ไม่มีมาให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไรกันแบบนี้
สบายใจตรงนี้
สบายใจค่ะสบาย
ค่ะแต่กาดเราก็จะไว้มีเยอะอยู่ประมาณ
เราต้อง save เพิ่มไหมจากแบบเพราะจากเหตุการณ์เก่าๆที่เคยมีมา
ใช่นะคะก็เวลาฝ้ายตัดผมก็จะมีพี่กาดดูแลความเรียบร้อยให้อะไรเงี้ยคอยจัดคิวคอยดูอะไรอย่างเงี้ยให้ด้วยแล้วก็ทั้งผู้จัดการร้านเองนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนั้นเลยค่ะ
เรียกว่า happy เนาะ
ใช่ค่ะใช่
อ่ะเดี๋ยวรอดูซีรีส์ดีกว่า
เราดูซีรีส์เนาะ
ค่ะ
ฝากซีรีส์
ฝาก
ก็ฝากซีรีส์ Broken of Love ด้วยนะคะ หัวใจช้ำรักก็ตั้งใจมากๆ ขอโอกาสให้กับผู้จัดมือใหม่อย่างฝ้ายด้วยนะคะ ค่ายเล็กๆ Pavel Entertainment ก็สัญญาว่าจะผลิตผลงานคุณภาพมาให้กับแฟนๆนะคะ ขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยที่คอยอยู่และคอยสนับสนุนกัน ก็ขอให้อยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณที่เอ็นดูหนูมาตลอดเลย แล้วก็ขอบคุณที่คอย สนับสนุนกัน วันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ